ออกรถไม่ใช่เรื่องยาก ใครๆก็ออกได้ที่ SMK สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องมิวนะคะ แล้วก็ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตค่ะ ออกรถกับทรัพย์มงคลออโต้คาร์ง่ายนิดเดียว ง่ายยังไงนะคะ ไปดูกัน อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องเอกสารสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ เตรียมมาแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ดูเป็นผ่อนหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ เอกสารไม่ยากเลยค่ะ 1 ค่ะสำเนาบัตรประชาชนค่ะ 2 สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ3นะคะสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะคะ 4 ค่ะ สมุดธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนหรือว่า statement ค่ะ ดอกเบี้ยของเรานะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถปรึกษามิวแล้วก็ทีมงานทรัพย์มงคลออโต้คาร์ของเราได้ค่ะ เพราะเราเชี่ยวชาญทางด้านไฟแนนซ์นะคะ รับรองว่าจัดครั้งเดียวต้องผ่าน และร้านของเรามีรถให้เลือกมากมาย หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น SUV กระบะตอนเดียว กระบะ4ประตู รถเก๋ง อีโคคาร์หรือว่ากระบะแคปมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ บอกแล้วเรื่องรถครบจบที่ SMK สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถบ้านเกรดพรีเมียมนะคะ ที่แตกต่างจากที่อื่น อยากให้นึกถึงมิวแล้วก็ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตนะคะสำหรับวันนี้มิวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย